สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับวันนี้ผมก็มีโปรเจคเตอร์รุ่นใหม่ <laughs> รุ่นใหม่แบรนด์ดังนะครับผมออกมาได้สักพักใหญ่แล้วแหละแต่ผมไม่มีเวลาเลยนะครับ ติดธุระทุรังติดอะไรหลายๆอย่างเนาะ ติดงานหน้าร้านด้วยงานหน้าร้านค่อนข้างยุ่งนะครับเหนื่อยมากนะครับ งานหลังร้านก็วุ่นวาย <laughs> สนุกสนานเลยนะครับ <sighs> แต่วันนี้ก็พอมีเวลานะครับก็จับโปรเจคเตอร์มารีวิวให้กันได้ชมนะกับวันนี้ผมจับตัว Osram cbi Advance Easy นะมาให้ได้ชมกันอย่างที่เห็นครับก็จะมีโลโก้ Osram อย่างที่เห็นเลยตัวนี้เป็นเลนส์ขนาด3นิ้วเป็น clear lens นะครับ ก็แน่นอน Osram เขาจะชอบทำโลโก้ตรงขอบด้านข้างนี้ทั้งสองข้างนะครับ ก็คือติดตั้งเข้าไปเนี่ยแม้ว่าเราจะไม่เห็นรูปโปรเจคเตอร์แต่เราก็ยังเห็นโลโก้ Osram อยู่ด้านหน้านะครับตัวนี้จะเป็น clear lens ธรรมดานะไม่ได้เป็น blue นะครับแต่ก็ เรื่อง blue ไม่ blue ไม่เกี่ยวกันนะครับความสว่างนะ <laughs> โอเคอย่างที่เห็นเลยนะครับ ตัวนี้ body เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างนิดนึง เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะก็มีรูระบายความร้อนด้านข้างก็เดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มทำรูใหญ่ขึ้นมาเยอะนะจากแต่ก่อนโปรเจคเตอร์เนี่ยรูระบายด้านข้างจะไม่ค่อยใหญ่นะเดี๋ยวนี้เริ่มใหญ่เริ่มส่องเห็นวงจรเอาง่ายๆนะครับ น่าจะเป็นการเพิ่ม ระบายความร้อนนะครับแล้วก็พัดลมจะอยู่ด้านล่างนะตัวนี้ไม่ได้อยู่ที่ตูดนะครับ โอเค ก็เห็นไปแล้วเนาะส่วนกำลังขับอยู่ที่เท่าไหร่นะ <laughs> อยู่ที่58ป่ะเดี๋ยวผมดูอีกรอบนึงก่อนจำไม่ได้เหมือนกัน โปรเจคเตอร์มันมาเยอะครับให้ผมไปจำทุกอันนี่โอ้ไม่ไหวหรอก อ๋ออยู่ที่ 58/65 วัตต์นะครับ ไฟต่ำ58 วัตต์ไฟสูง65 วัตต์เลย รองรับไฟเนี่ยอยู่ที่9โวลต์ถึง16โวลต์นะครับแต่ก็ อย่างว่ารถเราที่เราใช้มันก็12โวลต์กันทุกคันนะครับ <laughs> โอเคค่า K เขาไม่ได้เขียนมานะ ไม่ได้เขียนมาในนี่นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านตรงไหน แต่ที่แน่ค่า K ผมก็ว่า มันก็ 6,000K 5,800K 5,700K ไม่เกินนี้หรอกครับ อยู่แถวๆนี้แล้วกัน นะครับ อย่างที่เห็น แต่ตัวนี้เนี่ย พัดลมค่อนข้างเสียงดังนะ พัดลมค่อนข้างเสียงดังนะครับจืดอยู่ตลอดเลยแต่ก็อย่างที่บอกนะครับ <laughs> พอมันติดเข้าไปในโคมอ่ะมันก็เหมือนไปอยู่ในห้องเก็บเสียงอ่ะ ถ้าเราไม่แง้มหูฟังจริงๆไม่หูเทพจริงๆมันก็ไม่ได้ยินนะครับ ไอพัดลม LED ทั่วไปเนี่ยติดอยู่นอกโคมเห็นไหมที่เราเอาไปขันแล้วก็ยึดใส่แล้วพัดลมมันโผล่มาข้างนอกนะ ไอ้พวกนั้นก็ยังดังกว่าตั้งเยอะนะครับยังใช้กันมาได้ <laughs> เนาะยังใช้กันมาได้อันนี้แค่นี้เองไม่น่ามีปัญหานะครับมา ตัวนี้เนี่ยโอเคเข้าเรื่องแล้วกันไร้สาระไปเยอะแล้ว <laughs> ตัวนี้เนี่ยระบบชิปของเขาจะเป็น Duo Chip นะครับ จะมีแสงสีเนี่ยอันนี้ถ้าเป็นชิปหลักของเขาจะเป็นแสงขาว 6000K นะครับเห็นไหม cut off จะคมชัด blue cut off สวยงาม cut off กว้างดีเลย ส่วนชิปรองเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวอมเหลืองอย่างนี้นะครับปีกจะเป็นสีเหลืองเห็นไหม cut off เขาจะเป็นสีเหลือง นะครับปึ๊บโอ้ยเอามือบังน้ำไม่ได้นะมันร้อน <laughs> นะครับส่วน cut off ก็มีความกว้าง เนี่ยปีกก็กว้างเลยนะครับ ส่วนความลึกก็ประมาณเกือบเลยครึ่งประตูมาหน่อยนึงลึกใช้ได้นะครับ ส่วน cut off ก็คมชัดสว่างนะ คมชัดสว่างดีเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดู cut off ใกล้ๆ cut off ก็จะเห็นว่ามีแสงที่มันผสมสีกันอย่างชัดเจนนะครับเห็นไหมมันจะมีแสงสีส้ม ออกเหลืองอ่ะที่ทับกันอยู่กับสีขาวแล้ว blue cut off มันคนละสีแล้วนะครับอย่าง cut off แสงหลักเนี่ยมันจะเป็นสี เนี่ย blue cut off อย่างนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมแต่ส่วน cut off ตัวหลักไอตัวรองนะครับมันจะเป็นสีเหลืองที่ทับกันอยู่นะครับก็จะประมาณนี้ cut off ไม่โดดเดี่ยวจากการ cut off Osram รุ่นรอบใหม่ทำออกมาสวยมากนะครับ ทำออกมาสวยมาก ทำ cut off ออกมาได้ดีนะครับแต่ว่า ความคมของ cut off นี้ ใครตอบผมได้บ้างว่ามันมีประโยชน์ยังไง <laughs> ใครตอบผมได้บ้างครับ ช่วยตอบให้ชื่นใจหน่อย ความคมของ cut off มันมีประโยชน์ยังไง <laughs> ก็ในเมื่อโปรเจคเตอร์แต่ละตัว cut off มันก็คมเหมือนกันหมด <laughs> ยิ่งคมมากมันยิ่งเป็นยังไงอะช่วยตอบผมหน่อย ก็กลุ่มที่แสงไม่คมก็จะมีอะไรในตระกูลเดียวกันแบรนด์เดียวกันก็จะมี Osram CBI Pro นะที่ชิปรองมันจะกระโดดขึ้นมาหน่อยนึง แต่พอเราไปติดตั้งแล้วเราขับจริง เห็นไหม มีใครเห็นไหม ไม่เห็น <laughs> ผมก็ไม่เห็นกันนะผมไปเอาเราไปตั้งไฟ ก็เห็นน้อยมากอ่ะไม่เกี่ยวเลยนะครับดังนั้นผมก็เลยถามว่าความคมมันมีไปก็ว่านไปนะครับช่วยตอบผมหน่อยให้ชื่นใจหน่อย <laughs> ช่วงหลังผมจะนิดนึงนะจะแบบอารมณ์ดีผิดปกตินิดนึงนะครับ กบเกลื่อนอะไรนิดๆหน่อยๆ <laughs> อ่ะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับกับ cut off ที่คมชัดสว่างเลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้โปรเจคเตอร์แสง cut off คมๆ ตัวนี้ไม่ผิดหวัง จะมีหลายตัวนะที่คมๆใน Osram เนี่ยแต่ว่า ตัวนี้จะเป็นตัวพัฒนาต่อมาจากตัว Advance ธรรมดานะครับซึ่ง Advance ธรรมดาเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มีมาแล้วนะครับเป็นตัวนี้มาแทนเลยกับ Advance Easy นะครับAdvance Easy ส่วนความคมผมว่าเหมือน Advance ธรรมดาจะคมกว่านะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่จุดประสงค์นะครับจุดประสงค์ของเราคือต้องการความสว่าง จะว่าไปคมชัดก็จริงนะครับแต่ว่าคมคมเนี่ย <laughs> ไม่เข้าใจ <laughs> หลายๆคนชอบทักมาถามนะ อันไหนคมกว่ากันอะไรเงี้ย ผมว่ามันไม่เกี่ยวแล้วนะครับ เรื่องความคมกว่ากันนะครับ ความคมกันไม่ใช่จุดประสงค์จริงๆแล้วมันต้องเป็นจุดประสงค์แบบว่า อันไหนตัวไหนสว่างกว่ากันนะครับ เรื่องคมอาจจะเป็นเรื่องท้ายๆละเพราะแต่ละตัวเดี๋ยวนี้มันก็คมเหมือนกันหมดนะครับ คมเหมือนกันหมด ตัวไหนตัวนี้ไฟต่ำดีกว่าไหมหรือตัวนี้ไฟสูงดีกว่านะครับ แล้วก็เรื่องของพัดลมก็ตัดออกไปซะเนาะ ก็ท้ายๆแล้วกันเอาไว้เป็นเรื่องท้ายๆแต่ว่าหลักๆเลยน่าจะเป็นเรื่องของ ไฟต่ำเนี่ย ตัวนี้ดีกว่าไหมหรือตัวนั้นไฟสูงดีกว่าอะไรเงี้ยน่าจะเป็นเรื่องอย่างนี้น่าจะให้ความสำคัญกับเรื่องแบบนี้มากกว่านะผมว่านะ มา ความลึกดูแล้วความกว้างดูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูไฟสูงกันเลยดีกว่า ตัวนี้ไฟต่ำ ลืมบอกไป การเกลี่ยแสงของไฟต่ำทำได้ดีมากนะครับ เนี่ยเห็นไหม คือมันหันไปทางไหนมันก็ชัด คือลักษณะแสงของเขานะครับ คือเอารูปร่างแสงดีกว่าใช้คำว่ารูปร่างแสงของเขาเนี่ย การเกลี่ยแสงอะไรมันกว้างและมันชัดมันดีมากนะครับ ดีจริง ๆนะครับ ดีจริงๆอ่ะโอเคเดี๋ยวดูไฟสูงบ้างเนาะ โอเค ไฟสูงก็จะประมาณนี้ครับกับเขาเรียกอะไรกับ กลุ่มที่เป็น Dual Chip นะครับ ก็จะมีปีกข้างบนเนี่ยที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยมันคือไฟสูงจากตัวชิปหลัก ส่วนอันกลมๆตรงกลางเนี่ยมันคือไฟสูงจากตัวชิปรองนะครับ ก็จะเห็นว่า มันมีลูกกลมๆตรงกลาง ซึ่งเข้มกว่า ปีกมันทั้งสองข้างเลย ทั้งพื้นทั้งท้องแสงทั้งอะไรเนี่ยจะเข้มกว่า ดังนั้น เนี่ยถ้าผมเอามือบังเดี๋ยวนะ เอามือบังชิปหลักไอชิปรองเนี่ยเราก็จะเห็นแต่ไฟสูงจากชิปหลัก ถ้ามือบังชิปไอเนี่ยโผล่แต่ชิปรองเห็นไหมครับจะเห็นแต่ลูกกลมๆนะครับ ดังนั้นก็ <coughs> มันก็จะประมาณนี้นะครับ กับกลุ่มโปรเจคเตอร์ที่เป็น Dual Chip มันก็จะได้เปรียบทั้งไฟสูงและไฟต่ำนะครับ เพราะมันกลุ่ม Dual Chip เนี่ยมันจะทำงาน real time นะครับ ไฟต่ำก็ติดทั้ง Dual Chip นะครับอ้าวเดี๋ยวเปลี่ยนโทรศัพท์ก่อนนะสักครู่ครับ โอเคครับมาต่อกันเลยกับรีวิว Osram CBI Advance Easy นะครับอยู่ในโหมดไฟสูงเนาะก็อย่างว่าเนาะตัวกลุ่ม Dual Chip เนี่ยมันก็จะได้เปรียบเรื่องของไฟสูงนะครับ เพราะมัน ไม่ใช่แค่ไฟสูงนะไฟต่ำก็เหมือนกันนะครับ เพราะมันมีชิปทั้ง 2 ชุดนะครับ บางคนเขาเรียกเป็นจานฉายบนล่างนะครับ คือมันทำงานตั้งแต่ไฟต่ำทั้งไฟสูงเลย ดังนั้นก็กลุ่มที่เป็น Dual Chip เนี่ยจะได้เปรียบมากๆนะครับ ก็จะมีไฟสูงที่แน่นอย่างนี้เลย ไฟต่ำก็ลงพื้นดีมากๆนะครับ ไฟสูงแรงตัวนี้นะครับแจ่มเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะต่อสองข้างให้ดูนะ สักครู่แป๊บนึง มาตอนนี้ผมก็ตั้ง cut off 2 ดวงแล้วนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ 2 ข้าง Advance Easy 2 ข้างนะครับ ในโหมดไฟต่ำก็จะเห็นว่าความแน่นแสงเนี่ยมันดีมากๆเลยเขาทำโปรเจคเตอร์หลังๆมานี่แสงดีนะครับ ก็คือแน่นคมชัดสว่างนะครับ <coughs> แล้วก็ <coughs> ให้ความ อะไรล่ะ ให้ความการเกลี่ยแสงนะครับออกมาได้ดีนะครับ เห็นไหม เนี่ยแน่นๆเลยแสงไม่ได้แสงขาว จั๊วะนะครับ มันเป็นแสงขาวติดเหลืองอยู่บ้าง แต่ว่าไม่ได้มากนะ ค่า K ผมว่า มันก็น่าจะอยู่ที่ 5,700 5,800 แถวๆนี้ครับ ไม่เกิน 6,000K นะครับ เพราะถ้าแสง 6,000K มันจะเป็นแสงขาวกว่านี้นะครับ แล้วก็เข้ม เข้มดีเลยนะครับ โอเค นี่ไฟสูง เอ้ย เดี๋ยวต่อไปจะเปิดไฟสูงคู่ให้ดูนะครับ ก็จะได้เห็นกันเต็มๆ โอเค ก็เป็นไฟสูงทั้งคู่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้ดวงทางซ้าย อันนี้ดวงทางขวานะครับ ก็แรงสว่างเลย แรงๆเลยกับ Advance Easy นะ CBI Advance Easy นะครับ ก็จะประมาณนี้กับไฟสูงคู่กัน นะครับสำหรับคนที่อยากจะได้ โปรเจคเตอร์ที่ไฟต่ำคมๆชัดๆนะครับ ไฟต่ำดี ไฟสูงแน่นอย่างนี้ก็ Advance Easy เลยนะ กับรีวิวระยะใกล้กับผมนะครับ เอกไฟจ๊าบ Udonthani เดี๋ยววิดีโอหน้าเนี่ยผมจะพาไปดู ระยะไกลนะครับ ว่าเป็นอย่างไร นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ มันก็ เหนื่อยนะ <laughs> ทำงานด้วย นะครับ แล้วก็ ไม่ต้องใช้คำว่าทำงานหน้าบ้านด้วยทำงานหลังบ้านด้วยนะครับ แล้วก็ทำหลายๆอย่าง มันเวลามันน้อยครับ ดังนั้นก็จริงๆโปรเจคเตอร์มีมาเยอะนะ โปรเจคเตอร์ที่มีอยู่ในมือผมตอนนี้น่าจะมีเกือบ 20 รุ่นนะ ที่ยังไม่รีวิวนะ อันรีวิวแล้วก็อีกเรื่องนึง นะครับ แต่ว่ามันไม่มีเวลาออกไปนะครับ งานหน้าบ้าน งานหลังบ้าน งานในบ้าน แล้วก็งานหน้าร้านอีกนะครับ โอ้โห หนักหน่วงเหลือเกิน ช่วงนี้เหนื่อยมากนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจผมด้วยกันกดไลค์ กดแชร์นะครับ หรือกดเม้นต์เบาๆมาก็ได้ครับว่าสู้ๆ หรืออะไรก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับผม แล้วก็ <laughs> อย่าลืมนะ เม้นต์มาบอกหน่อยดีว่า โปรเจคเตอร์คมๆเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงอะ <laughs> ถ้าไม่นับเรื่องสวยงามนะ แต่จริงๆแล้วผมอยากให้เป็นอย่างนี้มากกว่าครับ ผมอยากให้จริงๆแล้วโปรเจคเตอร์เนี่ยมันก็ออกแบบไฟต่ำออกมาให้คมกันเกือบทุกรุ่นแล้วนะ จริงไหม และที่อย่างที่เห็นเนาะ แล้วผมอยู่กับโปรเจคเตอร์เนี่ยมาหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะครับ หลายแบรนด์เลย นะครับ อย่าง หลายแบรนด์นะที่ผมอยู่ด้วย ก็เขาออกแบบมาคมหมดแล้วครับ <laughs> นะแต่จริงๆแล้วอยากให้เป็นโฟกัสอย่างนี้มากกว่าครับรุ่นนี้ไฟต่ำเป็นยังไง รุ่นนี้ไฟสูงเป็นยังไงถ้าเทียบกันอย่างนี้ก็พอได้อยู่นะผมก็พอได้อยู่ แต่ที่แบบคมๆเนี่ยว่าอันนั้นก็คมอันนี้ก็คมก็ไม่รู้จะว่าไง <laughs> ไม่รู้ผมจะตอบยังไงนะครับดังนั้นก็เอาเป็นแบบว่า แต่บางคำถามบางคำตอบมันก็ตอบออกสื่อไม่ได้นะก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับส่วนมากคนที่ได้ เดี๋ยวเล่านี้ให้ฟังนิดนึงไหนๆก็เปลี่ยนโทรศัพท์ละ คนที่ได้เลือกโปรเจคเตอร์หรือได้ดูว่าอันไหนคมกว่ากัน อันไหนสว่างกว่ากันอันไหนลึกกว่ากันอันไหนไฟสูงดีกว่ากันเนี่ยจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่มาหาผมที่หน้าร้านนะครับ มาหาผมที่หน้าร้านคือที่แน่เขาจะมาติดอยู่แล้วแหละ แต่เขาเลือกในใจอยู่สัก 2-3 รุ่นเงี้ยผมจะแจ้งลูกค้าเสมอว่า นัดล่วงหน้านะมัดจำนิดนึงนะ แล้วมาถึงไม่เกินเวลาเท่านี้นะครับผมพอมาถึงปุ๊บผมขอรื้อรถก่อนนะไหนๆก็ทำโปรเจคเตอร์อยู่แล้วเอาโคมไฟหน้าใส่ตู้อบก่อน นะครับแล้วก็โอเค เลือกไว้ในใจ3รุ่นผมหยิบออกมาให้เลย3รุ่นนะครับแล้วก็เอามาลองให้ดูเลยเนี่ยอันนี้เทียบนี้เทียบนี้1เทียบที่2 2เทียบที่3 3ชนะ1ปิด1 3ชนะ2ปิด2เหลือ3เลือกอันที่3นะครับอะไรก็ว่าไปก็คือลูกค้าที่มาหน้าร้านจะได้เลือก จะได้ดูจะได้เห็นนะครับแต่ถ้าถามผมจำได้ไหมไม่ได้ครับมันเยอะ <laughs> มันเยอะเพราะเวลาตอนที่เลือกมันก็3รุ่นนะมันไม่เลือกเทียบกันทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเทียบกันทั้งหมดเนี่ยโอ้โหดูเป็นวันก็ไหวบาทไม่ไหวครับ <laughs> มันไม่หวานไม่ไหวจริงๆนะครับแต่ผมอยากให้โฟกัสอย่างนี้มากกว่าครับเวลาดูรีวิวอย่างเช่น วันนี้ดูรีวิวตัวนี้ไป โอเคไฟต่ำดีถูกใจไฟสูงยังไม่โดนเท่าไหร่ก็เลือกไว้ในใจก่อนครับ รีวิวหน้ามาตัวนี้ไฟสูงถูกใจแต่ไฟต่ำยังไม่ถูกใจก็เก็บไว้ในใจตัวที่2แล้ววันมาเลือกจริง ก็เอา2ตัวนี้แหละมาเทียบกันเลยว่าต่ำอันไหนเก่งกว่ากันสูงอันไหนเก่งกว่ากันแล้วค่อยเลือก อย่างนี้จะดีกว่านะครับ อย่าถามผมเลยครับตัวไหนคมกว่า <laughs> ตัวไหนคมคมมันคมทุกตัวครับ <laughs> มันก็คมทุกตัวเนาะ แต่ความแตกต่างกันในแต่ละแบรนด์ในแต่ละยี่ห้อไฟสูงไฟต่ำความลึกอะไรเงี้ยครับมันจะไม่เหมือนกันสักตัวหรอกนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยแหละนะครับแต่อันไหนคมคมกว่ากันเนี่ยมันยากนะแต่ถ้าเกิดว่าCBI Advance กับ CBI Pro ไหนคมกว่ากันมันก็ตอบได้ง่ายครับCBI Advance นี่แหละเพราะ CBI Pro อย่างที่เห็น cut off มันจะโดดออกมานิดนึงเนาะ นะครับเพื่อให้แสงตรงกลางมันได้ดีกว่าแสงด้านข้างนะครับมันก็จะมีหลักของมันอยู่นะครับว่าถ้าเกิดว่าได้ cut off คมข้อเสียก็คือ ตรงนั้นจะหายไปตรงนี้จะติดลบนะตรงนี้จะบวกแต่ถ้า cut off โดดออกมานิดนึงตรงนี้จะบวกตรงนี้จะลบนะครับก็ว่าไปก็ไปสังเกตกันดูนะครับส่วนผมก็น่าจะคิดมาแนวๆนี้แหละแต่ว่าผมยังได้ข้อสรุปยังไม่ได้นะเพราะผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับโอเคพูดบ่นเยอะแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมครับเอกไฟจ๊าบ Udonthani กับรีวิว Advance ไม่ใช่สิ เอาใหม่ เอาเท่ๆ กับรีวิว Osram cbi Advance Easy by LED นะครับผมระยะใกล้ เดี๋ยววิดีโอหน้า ผมจะพาไปดูระยะไกลว่าเป็นอย่างไรนะครับ แสงแล้วก็ลองตัดสินใจกันดู ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ